Good morning จ้า สัปดาห์ที่ 29 นะคะ หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ My name is สมพร แต่ละ กลับมาพบกับคุณครูสมพรนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาดูเลยจ้า ภาพแรกก็คือน้ำตกนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ภาพที่สองภูเขาและก็แม่น้ำ ภาพต่อไปเป็นภาพเกี่ยวกับแม่น้ำลำคลองนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อไปก็คือมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มีสะพาน เขื่อนนะคะ บ้าน แล้วก็รถ โรงงาน อุตสาหกรรมต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะรักษาโลกของเรา เด็กๆต้องไม่ทิ้งขยะให้เกลื่อนกลาดนะคะ วันนี้ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยจ้า สวัสดี